สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับปกจ้อยหลวงปู่ทิมฝังเพชรแท้ใบนี้นะคะ ก็ใบนี้เนี่ยฝังเพชรเม็ดละ สองจุดห้า ตังนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดนะคะ ก็คือประมาณครึ่งกะรัตนะคะ ก็สวยๆงามๆเป็นฝังเพชรแท้เลยนะคะนี่ ชืบนี่ค่ะ แล้วด้านข้างของเขานะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็แกะลายเป็นลายกระหนกเปลวแบบนี้นะคะ เป็นใบเล็กๆจิ๋วๆรีวิวยากหน่อยนะคะ และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แกะลายเป็นลายกระหนกเดียวกันนะคะ ดีเทลต่างๆแน่นนะคะ แน่นๆเลย ชืบซูมอิน แล้วก็มีบ่าด้านบนด้วยนะคะ กระจึง แล้วก็มีห่วงห่วงด้านบนนะคะ ห่วงด้านบนแบบนี้ ห่วงก็ขนาดกำลังพอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป แล้วด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆครบนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นไม่ได้ อ่า เรียกว่านะ อะไรคะ เอ่อ เป็นแบบทั่วไปนะคะ ก็ สวยงาม ใบจิ๋วๆ มองเห็นชัดๆยากหน่อยนะคะ จะพยายามที่สุด นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันดีกว่านะคะ ก็ขนาดของหน้าจอนะคะ ขนาดความกว้างของหน้าจอจะอยู่ที่หนึ่งจุด อ่า หนึ่ง เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด เซนนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนนะคะ ความกว้างของหน้าจอ แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุด เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะหนู หนึ่งจุดสองห้า เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างด้านในนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนนะคะ แล้วความสูงด้านในนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซนนะคะ พอดีว่าคิมไม่ได้อุปกรณ์เปิดมาแล้วใบนี้เนี่ย เปิดค่อนข้างแน่น เปิดปิดแน่นๆนะคะ ก็เลยไม่ได้แกะนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ ใบนี้ แล้วก็น้ำหนักของเขานะคะ เนื่องจากเป็นใบเล็กๆ ก็จะไม่ได้หนักมากนะคะ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์ เอ่อ หกจุดแปดหนึ่ง กรัมนะคะ หกจุดแปดหนึ่ง กรัม เมื่อกี้พูดศูนย์เนี่ยพูดผิดเริ่มเบลอนะคะ หกจุดแปดหนึ่ง กรัม แล้วฝังเพชรแท้ด้วยใส่ปกจ้อยหลวงปู่ทิมนะคะ หรือปกรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ แอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยค่ะ หรือถ้าไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางค่ะ วันนี้นะคะเคนจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เคนฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยงามมากเวอร์ก็เลี่ยมกันน้ำใช้ได้สบายๆเลยนะคะ ก็สวยปังมากนะคะ เชียร์เลยค่ะ